สวัสดีพี่น้องป้องไป สวัสดีพี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ อ่ายายแมวเด้อจ้ามื้อนี้ยายแมวก็จะมา อันเว้าแกกพี่แกกน้องฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ ทักทายทุกผู้ทุกคนยายแมวมาเปิดบ้านยืนยันตัวตน หรือว่ายายแมวมาลงคลิป ยืนยันตัวตน แกะหอมเล่นๆก่อนค่ะ ออกมาทงนาพี่น้องมื้อนี้นะออกมาหางัว มาหาวัว มาปล่อยงัวฝนตกตกครับตกแน่พี่น้องเอ้ย ฝนตกเมดมือย่างคำน้ำท่วมเทียบท่วมเดียนแล้วบาดนี้เฮ็ดจังใดเอาพี่น้องคะ อันบัดนี้ยายแมวก็สิมาเว้าเรื่องนี้สู่ฟัง อัน FC เพิ่นเว้ามาเนาะเพิ่นว่า เพิ่นอยากฟัง เพิ่นอยากฟังเรื่องของยายแมวกับพ่อบ้านว่าซั่นว่า เรื่องยายแมวกับพ่อบ้านนะว่าอ่าจากแม่ยกหมอลำน่ะนะว่าซั่นว่า ยายแมวก็สิเว้าใหม่ซะดอก อยากฟังก็สิเว้าให้ฟังใหม่ซะดอกเนาะอ่ายายแมวก็สิเว้าให้ฟังใหม่ว่า มันเป็นจังซี่มื้อนั้นน่ะ อันยายแมวก็แล่นรถยายแมวเป็นสาวนะยายแมวแล่นรถสองแถว ยายแมวแล่นรถสองแถวคือ วิ่งรถสองแถวว่าสั้นว่าน่ะบัดนี้พอยายแมววิ่งรถสองแถว ยายแมวก็ อันมาถึงไอ้คิวรถตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะมาถึงคิวรถตอนเช้าโอ้ยผู้เบาหลายหลายเด้ <laughs> ผู้เบาหลายหลายอยู่คิวรถแหมอ่ายายแมวก็เป็นกับเป็นคนอันกระเป๋ารถน้ำเนาะเป็นกระเป๋ารถน้ำเป็นเจ้าของรถน้ำสินะบัดนี้ ผู้เบาก็หลายเด้อยู่คิวรถอ่ะแต่ยายแมวก็บ่ได้หัวซาเพิ่นดอกบ่ได้มักเพิ่นดอกมีแต่นับถือกันคือพี่คือน้องแต่ละคนเนาะค่ะเนาะอ่าอย่างเช่นนั้นพี่ผู้หนึ่งเพิ่นมาเป็นเพิ่นมาฮู้จักกันเพิ่นก็แล่นสองแถวคือกันหลายหลายคนที่แล่นสองแถวด้วยกันนะบัดนี้ อยู่มามื้อหนึ่ง ยายแมวกับ วิ่งสองแถวอยู่ดีๆนี่ละวิ่งสองแถว ก็ กลับไปบ้านเนาะ กลับไปบ้านคนสิได้เป็นแม่ยกหมอลำนะกลับไปบ้านบัดนี้เขาเจ้าว่ามีหมอลำเด้อว่าซั่นว่ามื้อแลงว่าซั่นว่า มื้อแลงมีหมอลำอยู่นั่นอยู่นี่พาพวกยายไปเบิ่งแหน่ว่าซั่นว่า พาพวกยายไปเบิ่งแหน่อันนางว่าซั่นว่าพวกยายอยากเบิ่งหมอลำอยู่ใกล้ๆเฮานี่ล่ะบ่ไกลดอกว่าซั่น ยายแมวก็เลยว่าเออได้ได้เดี๋ยวพาไปว่าเสีย ยายแมวว่าเดี๋ยวเอามื้อนี้เสียวรถจากอันคนขับรถเนาะคนขับรถเราก็ ขับรถให้เราเราแบบจอดไว้บ้านเราจังซี่นะเดี๋ยวมื้อนี้สิเอารถจากคนขับรถมาไว้บ้านสนอกเดี๋ยวสิพาผู้เฒ่าไปเบิ่งหมอลำมาสิก็เลยบอกคนขับรถบอกว่า น่าเดี๋ยวอันเขาจะเอารถไปบ้านเด้วันนี้ จะเอาไปอันพาผู้เฒ่าไปเบิ่งอัน <laughs> พาผู้เฒ่าไปเบิ่งหมอลำมาสนอกบอกเพิ่นนะ บัดนี้ ผู้เฒ่าก็ รอพอแต่ฮอดค่ำมาหมอลำก็อยู่ไกลบ่ไกลบ่ไกลปานใด ก็เลยสิพาผู้เฒ่าไปเบิ่งหมอลำ อันนี้ก็เลยว่า ผู้ใดสิไปก็เตรียมตัวว่าเพิ่นก็พากันว่าแล้วหมดแล้วเตรียมตัวแล้วหมดแล้วยังแต่นั้นเธอนั่นล่ะผู้สิพาไปนั่นล่ะว่าซั่นว่า ยายก็เลยพาอันยายแมวเป็นสาวอยู่แม่นบ่โอ้ยยายแมวเป็นสาวอยู่นี่ พ่อบ้านนี่ <laughs> บ่ทันเว้าดอกอ่าไปได้ฟังต่ออัน ยายแมวเป็น สาวอยู่ก็เลยพาเพิ่นไปพาเพิ่นไปเบิ่งหมอลำบัดนี้เพิ่นก็ไปเบิ่งหมอลำผู้เฒ่าเพิ่นก็ไปนั่งเบิ่งหมอลำนำกันเด้พี่น้อง นั่งเบิ่งหมอลำมันหน้าเวทีเนาะหมอลำกับหมอลำสมัยตะกี้หมอลำบ่แม่นหมอลำวงใหญ่เพิ่นดอกหมอลำธรรมดานี่ล่ะคนแต่ก่อนเนาะเพิ่นพากันทำมาหากินเพิ่นตั้งวงหมอลำขึ้นมาเพิ่นก็เป็นหมอลำวงธรรมดาธรรมดาที่เฮาจ้างได้แล้วก็ขึ้นเล่นบนเวทีนั่นแหมพี่น้องเวทีหยังพี่น้องฮู้บ่เวทีใต้ห่มโพงสินะใต้ห่มไม้จังซี่นะเวทีไม้นะคะใต้ใต้เวทีไม้ อ่ามุงสังกะสีเนาะค่ะเนาะมุงสังกะสีอยู่ใต้ห่มไม้บัดทีนี้ เพิ่นก็เพิ่นก็ขึ้นเล่นหมอลำเพิ่นก็ขึ้นเล่นไป เฮาก็ อันเฮาก็โอ้ยชวนผู้เฒ่ากลับบ้านเถาะผู้เฒ่าว่าบ่แล้วบ่กลับว่าซั่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นบ่อยากกลับ บ่อยากกลับก็เอาอยู่ต่ออันบ่อยากกลับก็อยู่ ก็เลยพาอยู่บัดทีนี้อันผู้หนึ่งเพิ่นตีเพิ่นตีกลองทอมอยู่นะเพิ่นตีกลองทอมอยู่เนาะ ยายแมวก็เลยว่า อัน ท่วงไป โอ้อัน คนที่ตีกลองทอมนั่นคือใครแน่กว่าหมู่ล่ะว่าสิยายแมวว่านะคือใครแน่กว่าหมู่ล่ะว่าซั่นว่าว่าคนตีกลองทอมใครแน่กว่าหมู่ อันพวกพระเอกพวกอันนั่นออกมาก็บ่ปานใดสายตายายแมวน่ะนะบัดนี้ก็ ทางพี่น้องก็เลยบอกว่า ผู้เฒ่าก็เลยว่าเอ้าคันว่าใครแน่กว่าหมู่อันไปตบรางวัลทั่วว่าซั่นว่า บ่มีตังค์ยายแมวว่าจั่งซี้ยายแมวน่ะตังอยู่ในกระเป๋ามีค่ะอันพาอันเพราะว่าอันยายแมวมีตังอยู่ในกระเป๋าอยู่แต่ยายแมวบ่ อันบอกว่าบ่มีตังซื่อๆเพราะว่าอันกระเป๋ารถเนาะขี้ถี่ <laughs> เอาไว้ถ้าใช้ธุระจำเป็นจังซี้นะบ่มีตังว่าซั่นว่าบัดนี้เขาเจ้าก็เลยว่าเอ้าคันบ่มีสิให้เราว่าคันบ่มีสิให้ตังเราว่าเราก็เลยให้ให้ตัง ให้ตังเหรียญนี่ล่ะเหรียญห้าหรือเหรียญบาทดอกยายแมวก็บ่เบิ่งดอก ยายแมวก็เลยย่างเอาไปให้หมอลำเอาไปให้ผู้ตีกลองทอมนั่นล่ะ เอาไปให้ผู้ตีกลองทอมนั่นล่ะตอนนี้ พอแต่ให้อันผู้ตีกลองทอมเพิ่นก็ย่างมาเอาเด้เพิ่นก็อยู่ทางหลังพุ่นเนาะเพิ่นตีกลองทอมอยู่ทางหลังเพิ่นแล้วก็ย่างมาเอาย่างมาเอาแล้วก็ไหว้เอาอย่างดีพู้นล่ะพี่น้องคะไหว้เอาอย่างดีพู้นล่ะว่า ไหว้เอาแล้วแล้วบัดนี้ยายแมวก็เลยว่า ขอจับมือแหน่ยายแมวว่าจั่งซี้เพิ่นก็ให้จับมือเด้ อันผู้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 มาเอารางวัลนั่นก็ได้ให้จับมือบัดนี้ยายแมวก็จับมือยายแมวจับมือได้ยายแมวก็เลยเอามาให้พี่น้องนะพี่น้องหมู่อยู่นานผู้หมู่ที่ผู้ตะผู้เฒ่าไปนำผู้เฒ่าที่ไปนำยายฮู้เด้พี่น้องค่ะยายแมวบ่ฮู้ว่าแม่แม่หมอลำอยู่นั่นพี่น้องแม่หมอลำแหมแม่หมอลำไปนั่งอยู่นำเหมือนปนกับผู้เฒ่าบ้านยายแมวแม่ซากลากอยู่นั่นแหม ยายแมวบ่ฮู้เนาะยายแมวก็เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวโอ๊ยหยาหลายมือหมอลำมันคือสิเฮ็ดนามามันคือสิเกี่ยวข้าวมาไหมหยังยายแมวก็วิจารณ์เพิ่นเล่นนะแบบเว้าเว้าเล่นนะยายแมวเป็นคนมักเว้าเล่นเนาะค่ะเนาะหลายเฒ่าเด้เดี๋ยวนี้เราบ่อยู่จักคนดอกเราไปค้าถ่านหมดแล้ว บัดทีนี้เพิ่นก็อยากเว้าใส่กันเนาะผู้เราผู้เฒ่าที่อั่นมานำยายแมวก็อยากเว้าให้ฟังว่าอัน อีหลาอยู่บ้านใดบัดนี้ยายแมวก็บ่ได้ตอบเพิ่นเพิ่นก็เลยบอกว่า อันอันอันแม่ใหญ่แม่ใหญ่ว่าซั่นว่า อันอีนางมันอยู่บ้านเดียวกับพวกตู้ข่อยนี่ล่ะว่าซั่นว่าลูกหลานตู้ข่อยนี่ล่ะว่าซั่นว่าเพิ่นก็ว่าโอ้ผู้ดีผู้งามเนาะว่าซั่นว่าเพิ่นว่าเด้เพิ่นย่องยายแมวเนาะยายแมวก็ทำเป็นบ่ได้ยินบัดนี้เพิ่นก็เลยว่ามันแล่นรถตัวยายซั่นว่ามันแล่นรถสองแถวซั่นอีนางนี่มันแล่นรถสองแถวอัน ตัวว่าซั่นว่าแล่นสองแถวอัน ตี้ล่ะว่าซั่นว่าอันแล่นบ้านใดล่ะว่าซั่นเพิ่นก็บอกว่าบ้านนั่นบ้านนี้ตำบลนั่นตำบลนี้เพิ่นก็บอกกันเนาะ แล่นไปถึงบ้านนั่นบ้านนี้ถึงอำเภอนั่นอำเภอนี้จังซี่นะบัดนี้เพิ่นก็เลย แม่เฒ่าแม่นั่นเราก็จริงจังเด้แล้วจริงจังอีหลีเนาะเราว่าเรานี่เนาะ มือหลัง อันเขาก็จับมือแล้วแล้วจับมือจับมืออันนักดนตรีแล้วเขาก็เลี้ยวมาละเขาก็บ่ได้อีหยังเขาบ่ได้คิดอีหยัง บัดนี้ก็เลี้ยวมาพอแต่หลายมือไปหลายมือไป บัดนี้ยายแมวพากันไปเล่น ไปเล่นใน อันจังหวัดอำเภอเสิงสางนะไปเล่นอำเภอเสิงสางเนาะบ่แม่นไปเล่นหยังเด้ไปป่ามันไปป่ามันน้องสาวอยู่พุ่นน้องสาวไปเฮ็ดสวนมันแหน่หยังแหน่อยู่พุ่นนะก็เลยพากันไปสวนมัน ไปสวนมันกลับมาก็เลย พอพอดองมาส่ง พอดองมาส่งเอารถมาส่งเพิ่นก็เลย เอารถพามาอ่าขากลับมา ขากลับมาจากสวนมัน ก็เลยมาผ่านบ้านหมอลำนั่นล่ะมาผ่านบ้านหมอลำยายแมวก็เลยว่าโอ้ย อันบ้านหมอลำ <laughs> บ้านหมอลำคณะนั่นตัวนี้คณะที่ไปเล่นบ้านนั่น ที่พาผู้เฒ่าไปเบิ่งมือนั่นตัวนี้ว่าสิพากันเว้ากันนะก็เลยเว้าหยอกกันไปว่า คัซั้นเฮาอั่นไปเบิ่งบ่ว่าซั่นว่าคัซั้นเฮาแวะไปเล่นบ่ว่าซั่นผู้เฒ่าเพิ่นว่าแวะบ่นางพอสิพาแวะว่าซั่นว่าผู้เฒ่าเราก็นั่นเนาะผู้เฒ่าผู้เฒ่าพ่อเฒ่าพ่อดองเนาะ ว่าแวะบ่นางพอสิพาแวะซั่นว่ายายแมวก็คนแบบซี้เนาะหลายคนเนาะอ่านำกันหลายคนผู้สาวหลายคนน่ะก็เลยว่าแวะแวะป้าเฮาแวะไปเรื่องแวะไปเล่นกับอันนางเอกหมอลำก็ได้ตัวว่าซั่นว่าบ่ได้ว่าแวะไปหาพระบักอันพ่อใหญ่ตีกลองเด้ อืม บ่ได้ว่าแวะไป